สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องข่าวดีมาแจ้งค่ะ ค่ะแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะคะ ก็รายงานตรงกันนะคะว่า พระราชินีสุทิดานะคะ ท่านสบายดีค่ะ จากการที่ท่านเงียบหายไปนะคะ เป็นเดือนกว่าๆนะคะทำให้ประชาชนคิดถึงท่านนะคะ แล้วก็เป็นห่วงท่านหลายหลายอย่างนะคะ คิดไปต่างๆนานา เพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มีข่าวที่แน่นอนออกมาแล้วค่ะว่าท่านจะเสด็จพร้อมในหลวงนะคะ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ในงานพระราชพิธี สักการะสังเวยพระป้ายบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นวันตรุษจีนด้วยนะคะ และสาเหตุที่ท่านไม่ได้เสด็จไปไหนเลยในช่วงเดือนกว่าๆมานี้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังระบาดที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ค่ะท่านยังทรงสบายดีนะคะ ขอให้ประชาชนที่คิดถึงท่านจงสบายใจได้ค่ะ เรามารอลุ้นนะคะว่าข่าวจะแน่นอนแค่ไหนนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ แอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านรับทราบต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ